นี่หมี นี่หมี อันเนี้ยเป็นหมาที่คนงานเก่าทิ้งไว้ ก็เลี้ยงไว้ นางน่ารัก นางเป็นตัวเมีย ทักทาย ในที่สุดเราก็ได้วัตถุดิบมาแล้ว ซี่โครง แต่หมีหายไป หมี พวกเธอคิดว่าจะเอานางหมีตัวเมื่อกี้มาทำเป็นซี่โครงได้เหรอ มันก็ไม่แน่ อันดับแรกอะเราต้องหมักหมู เราก็มีกระเทียม กระเทียมแกะ โอ๊ย ขี้เกียจแกะ สมมุติว่าแกะหมดเลยแล้ว พริกไทย การดับสาบแม็กขนาด แล้วเราก็เอาวัตถุดิบใส่ทั้งหมด ผงปรุงรส กินหวานก็ใส่น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว ซอสหอย ขาดไม่ได้ก็คือผงนัว
ว้าว
ซี่โครงเนี่ยเป็นอะไรที่แม็กชอบมาก ชอบที่สุดแบบ อินมาก คือเมนูซี่โครงคือเมนู number one ของแม็กเลย
ว้าว
มันไม่ได้อะ มันไม่เข้าเนื้อเข้าหนังเห็นไหม ขยำ หมูเนี่ยเราหมักไว้แล้วใช่ไหม เปิดเตา มันไม่ได้ยากเลยเมนูเนี้ย โคตรจะง่าย ในระหว่างที่เตาเราร้อนแล้วได้ที่ เราก็เอาหมูลงเลยละกัน ซี่โครงเป็นอะไรที่แบบโปรดปรานมากที่สุด ซี่โครงอีหนี ทอดอีหนีกิน น้ำจิ้มตำพริกกระเทียมเฉยๆ แล้วก็กินกับข้าวเหนียว มะนาว บีบใส่ ตำพริก ตำกระเทียม เสร็จแล้วใส่น้ำปลา น้ำตาล ผงฟรุ้งฟริ้ง มะนาว แค่นั้นจบ
ว้าว
ทุกคน พร้อมแล้ว ข้าวเหนียวแล้วก็ซี่โครงอีหมี น้ำจิ้ม ข้าวเหนียวกับซี่โครงทอดเข้ากันสุด
ว้าว
ฟิน
ว้าว
ไม่คิดเลยว่าซี่โครงอีหมีจะอร่อยขนาดนี้ หมีไหม เอ้า